สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม เอ่อ ผมทำขึ้นมาโดยที่ว่าจะได้ไม่ต้องมา เด็กเกียร์หรืออะไรมาว่า ผมโกงนู่นโกงนี่นะครับ อ่า ซึ่งผมก็ได้ทำขายไปแล้ว ครั้งหนึ่งแต่เป็นของวอซีเซิร์ฟเก่านะครับ อ่า อันนี้ก็จะขายยกไอดีนะครับ skill เต็มทุกตัว ที่ผมไม่ฟาร์มตัวที่ห้าก็คือว่า เจ้าของคนใหม่อาจจะแบบ อยากเล่นตัวแคทตัวอื่นมั่งที่ว่าไม่ใช่แก่สามตัวนี้นะครับ อ่า นั่นคือเหตุผลที่ไม่ฟาร์ม อันนี้ก็ skill ทุกตัวเต็ม ไม่มี make sense หรืออะไร จี ซี ก็พอเหลือบ้างหน่อยๆนะครับ ดอลลาร์ก็ พอประมาณ นะครับผม แล้วก็ของ อ่า เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงปืน อันนี้ของเราก็ดู ก็มีพอประมาณนะครับผม อ่า กัปตันแจ็คฟอร์ด มีตู้เซฟสองตู้นะครับ ช่องพวกปืน เอ่อ ปืนในคลังสกาไข่ผมก็จะมี ร้อยสิบสามกระบอก สกาฟ้า ยี่สิบเจ็ด ไอ เอ็ม ไอ ยี่สิบ มัสดะ ยี่สิบสาม ซิก สองกระบอก ฮันนี่ ยี่สิบเก้า เอ็ม สี่ สามสิบแปด เซมิ สิบแปด วาร์ด หนึ่งกระบอกนะครับ ก็ เอส วี ดี หนึ่งกระบอก แล้วก็ วี เอส เอส คนจนนะครับ คอร์สโบ ยี่สิบเจ็ด อ่า ถ้าสนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซ เพื่อติดต่อนะครับ ทิ้งไว้ข้างใต้ ทำขึ้นมาจะได้ไม่ต้องบอกว่าผมหลอกหรืออะไรนะครับ เครดิตผมมีไหม ไม่มี <laughs> ผมก็ขายไปครั้งเดียว อันนี้คือครั้งที่สอง เฟซคือเฟซติดต่อจริงนะครับ ถ้าสนใจก็ inbox มาเลย ไม่ต้องเพิ่มเพื่อนก็ได้ หรือว่าถ้าใคร อยากจะส่องหรือกลัวผมโกงแล้วก็เพิ่มเพื่อนมา แล้วถ้าคนจะเอาจริงๆคือถ้าเอาจริงๆเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อ และเลขที่บัญชีอะไรต่างๆสารพัดไปเลยนะครับ วิธีการซื้อขายนะฮะ โอนมาก่อนแล้วค่อยได้ ไอ ดี ไปนะครับ ไม่มีการเข้า ไอ ดี เช็คหรืออะไรนะครับ เพราะว่าเราอัดวิดีโอมาให้ดูแล้วนะตรงนี้ เราไม่ต้องมาถามมันจะมีเด็กจำพวกหนึ่งที่ไม่เข้าใจในคำพูด ก็คือว่าขอเข้า ไอ ดี ก่อนได้ไหม ของอยู่ครบไหม ก็คือประเด็นคือว่าอัดวิดีโอให้ดูสดๆแล้วนะตอนนี้วันนี้ นะครับผม ถ้าสะดวกขอเป็น เงินโอนดีกว่านะครับผม ถ้าใครสนใจ ลองติดต่อมาคุยเสนอราคาดูนะครับ ถ้าราคาโอเคผมก็จะตอบกลับนะฮะผม อ่าเรามาดูกันว่า ถ้าผมโกงคุณหรือคุณโกงผม ใครจะได้ประโยชน์มากกว่ากัน อ่าหนึ่งเลย ถ้าผมโกงคุณ ผมผมก็ได้ตังค์ใช่ไหม แต่คุณไปแจ้ง แจ้งแจ้งความได้ ถูกไหม เอาเงินคืนหรือเรียกร้องหรือฟ้องอะไรผมได้ แต่ในมองกลับกัน ถ้าคุณโกงผม ผมได้อะไร ไอดีโดนโกงไป ทีมงานก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถูกไหมครับ อ่า ตรงนี้ก็ คิดๆกันหน่อยโตๆกันแล้วนะครับ ถึงผมไม่มีเครดิต แต่ผมก็ไม่โกงอยู่แล้วครับ
I don't believe that anybody feels the way I do about you now.